สุกแล้วพี่น้อง แล้วเนาะ โอ้ยหอมค่อยๆ หอมหอมค่อยๆ
บ่ค่อยกลัว
เรามาเบิ่งเนาะวิธีแกง อันนี้คือข้าวเบื่อเนาะที่เราตำแล้วแหละเอาลงหม้อเลยเนาะ ลงหม้อเลย อันนี้คือน้ำยานางนี่พี่น้อง ที่นี่แล้วแหละเนาะ เอาข้าวเบื่อลงแล้วก็คน แล้วก็เอา หน่อไม้ลง หน่อไม้ลงไป
นั่ง
ฮะ มันบ่ค่อยได้แกงเนาะพี่น้องเนาะด้นๆแกงเทื่อหนึ่ง แล้วก็เฮาก็สิเอาไอ้ ผักทองลงหรือว่าบักอื้อลงไปเนาะเพราะว่าบักอื้อมันนั่นเปื่อย ลงไป เอาบวบเลย นี่คือหมกบวบ เอาหมกบวบลง
กระดูกแกงเห็ดเห็นบ่
วันนี้ สุกแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็สิใส่ไอ้ กระแยงลงไปเนาะ ใส่ผักกระแยงลงไปแล้วก็ใส่ปูลงไปแล้วก็ อันนี้คือพริก
ลูกโดด
ลูกโดด แล้วก็ใส่
กรูนา
ปูนาลงไปแล้วก็ คนบัดนี้
ป๊าบ
โอ้เต็มหม้อแล้ว เต็มหม้อเลยพี่น้องแม่ หม้อกับ
เอเล่อันนี้ รวย รวย
แกงหน่อไม้ในเมืองกรุงก็เป็นสิแหละเนาะพี่น้อง
คือผลแท้
อาหารคนต่างแดน โอ้คนแบบปิดผาแล้ว
หอมมาเลย
สุกแล้วพี่น้อง แล้วเนาะ โอ้ยหอมค่อยๆหอมหอมค่อยๆ อ่ะพอแล้วไหมตักตัก หิวแล้ว
สิตีกันเลย
อ่ะ โอเคตักเลย
<laughs> ไผบ่มักข้นก็ เบา
แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนมักผู้ใดมักข้นๆ
เบา เบาข้าวเบือลง
อันนี้มักกินข้นๆ เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวเราสิมานั่งกินข้าวเนาะบัดนี้เนาะมาพี่น้องกินข้าวนำกัน สบายดีสวัสดีพี่น้องทุกๆคน มาพอกันแล้วพี่น้องกับเราสองคนเนาะช่องบ่าวแอนอนนา แต่สิพาพี่น้องมา แกงหน่อไม้พี่น้องมา ตำแล้วเฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดแล้วเนาะเมื่อกี้ แกงแล้วนะนี่ อาหารเที่ยงพี่น้อง อาหารคนต่างแดนแกงหน่อไม้ ใส่ใบยะนาง มาพี่น้องกินข้าวนำกันข้าวเที่ยงนำกัน
เด้อ
มาเด้อ
เรื่องมาแล้ว
เอาเลย นี่หยังกากหมู
กินข้าว แซ่บบ่
แซ่บ
แกงหน่อไม้ฝีมือไผแซ่บสุด
หืม
ฝีมือไผแซ่บสุด
ที่เมืองไทยใช่ป่ะ
ไก่โอกคอย
เอ้า
อืม หืม
หืม
ฝีมืออีแม่
อืม แกงหน่อไม้ หรือว่าต้มไก่ครับ ถ้ากินถ้าสิให้กินให้แซ่บมัน ขอกินอยู่หน้า อะไร
อันเกี่ยวหยัง
เอ้าโม่อะมันได้บรรยากาศนะ บรรยากาศ ลมพัดวิ่งวิ่งมันแกงหน่อไม้
กินอยู่ในห้องเนาะกินอยู่ในมุ้ง
แกงหน่อไม้แล้วก็ต้มไก่
เอาบ่ว่า <laughs> มาแต่กิน
ว่าหิว
หิวข้าวแห้ง เฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดนี่เกือบ3 ชั่วโมงไงนี่ ไปตลาดกับชั่วโมงหนึ่งว่ะ
อืม
งานเตรียมของเฮ็ดอีก2 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง กว่าจะได้กิน
อืม
จังชั่วโมง
สาม
3 ชั่วโมง
เผ็ดแล้ว เราบ่มีผักกิน
บ่มีผัก
อยู่ตลาดบ่มี
ตลาดบ่มี
อยากได้ผักเกษตร
บ่มี
บ่มี
ผักหญ้าขาหุ่นก็บ่มีดอกมันก็บ่คือบ้านเฮาแหละเนาะ บางทีบางมื้อเขาเจ้าก็บ่ได้เอามาเด้ มันบ่ได้ขายหยังเขาเจ้าก็บ่มา ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะชีวิตในต่างแดนมื้อนี้เฮามา กินแกงหน่อไม้เนาะกินข้าวเที่ยง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้ากับช่องบ่าวเอนอนนา ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
สบายดีสวัสดี